อาหมาต่อกันที่ข้อที่ห้าจะต้องการน้ำจักกิโลกรัมเนี่เพื่อละลายนาตีกละลัวสองห้อยสัอ่าเท่าไร่สาสิบสี่กรัมให้ได้ธาดละลายที่มีความเข้มข้น 0. ูนห้ามลต่อกิโลกรัม เอาคำว่าโมลต่อกิโลกร,รัมนี้โมลหมายถึงปริมาณของธาตุทึกละลายก็คือเกลือนาตีกละลัวและกับกิโลกร,รัมก็เป็นอาเป็นโมลสารปริมาณของน้ำแหละเนาะว่าธาตุผาละลายอ่ะวิธีแก้เนะาะเอา มู้ว่ามวลสารของธาตุละลาย2 3ี4กรัมและกับความเข้มข้นของธาตุละลายเป็น0.25มวลต่อกิโลกรัมเอาซองหามวลสารของธาตุพาละลายว่ามีเท่าใดกิโลกรัมนั่นหมายความว่ามีนำจากกิโลแล้วเนาะ ตัวน้ำเป็นธาตุพาละลายดิเอ้าถือว่าเราจะาใส่การเปรียบเทียบเนาะอยู่ในอ่ไม่ยังนาทีกลอลัวสองศูนย์จุดสองฮาโมนศูนย์จุดสองฮาโมลนี้จะมีน้ำหนึ่งกิโลนี่มันได้จากอ่าหัวหน่วยของความเข้มข้น,นหัวหน่วยของเข้มข้นเนาะ หลังจากนั้นเ,เมื่อ,อานาทีออมซีโมนจะมีน้ำจากกิโลกรัมคำว่าซีโมนนี่ได้จากาการเปลี่ยนหัวหนวอจากาปริมาณเป็นกรัมนี่คือสองสามซส่วนให้มอนสารโมเลกุลจะได้อยู่ซโมนเนาะเออฉะนั้นเราเอา,เอาจำนวนโมนนี้มา เปรียบเทียบคืนกับหัวหน่วยความเข้มข้นโมลต่อกิโลกรมัมหลังจากหันเราคูณไขวเหาก็ถือว่าจะได้อยู่ c คูณ 1, หนึ่งโมลคูณ1กิโลและก่าส่วนให้0หมนม0จะเป็นค่าของ x อหลังจากนั้นจะได้ผลลัพธ์แมน16กิโลกรมัม นั่นคือคำตอบสำหรับข้อทีฮ5นี่มวลสารของธาตุพารลลลายหมายเวาว่าเป็นมวลสารของน้ำเด้อสิบหกกิโลกรัมอาวันนี้ข้อหกเนะาละธาตุละลายมีน้ำศูนย์จุดห้าโมลและเอทานอลศูนย์จุดศูนย์สามโมลจงคิดไลหาเศษส่วนมลของธาตุถึกละลายว่ามีเท่าไหร่ ในที่นี้ให้เราจำแนกเนาะระหว่างน้ำและเอทานอลน,นี่แต่ว่าธาตุใดที่เป็นธาตุถึกละลายและตัวใดเป็นธาตุพาละลายเราต้องจำแนกได้เนาะแม้ให้เบิ่งที่ปริมาณว่าตัวใดหลายก่าและตัวนั้นถือว่าเป็นตัวพาละลายเนาะส่วนตัวน้อยก็จะเป็นตัวถึกนี่คือเอทานอลกับน้ำ 0.03กับ0.5เนาะเอออันนี้เ้าเพื่อภูทีอย่างพรทันหู้หรือว่ายัางพรทันมีพื้นฐานเกี่ยวกับาการคิดลาในะเคมีแน่นเทออนะเนอะเอาเบิ้งวิธีแกเนะเาะอ่าเขาจะพูดว่าอ่ามวลสารของน,น้ำเนาะเป็นาธาตุาละลายนี่0.5มลและก็เอทานอลเนาะเป็นาธาตุถึกละลาย0.03ม,มนล หลังจากนั้นมาซอกหาเษส่วนโมนของธาตุละลายก็หมายความว่าซอกหาเษส่วนโมนของอย่างเอทานอลเนาะจากสูตรเดิมถ้าว่าเราซอกหาเษสซวนโมนของตัวไดให้เอาจํานวนโมลของธาตุนั่นขึ้นไปเนาะหารให้จํานวนโมลทั้งหมดที่มีอยู่ในธาตุละลายคือว่าตัวนี้มีอยู่สองประกอบเป็นว่าคือน้ำและเอทานอล เอาฉะนั้นเราเอา,เอาจํานวนโมลของธาตุละลายหารให้จํานวนโมลทั้งหมดะจะได้0.03โมลส่วนให้0.03โมลบวก0.5คําตอบคือ0.066โมลหรือว่าเทียบเท่ากับ 0.06โมลนั่นเอง